ตัวข้ามีนามว่าอัศวินแองเจิล007 เรื่องของข้าเหรอ ข้าเคยต่อสู้กับอัศวินชุดดำคนหนึ่ง ใช่ละ และข้าได้พ่ายแพ้ต่อมันเพียงแค่การฟันครั้งเดียว Invictus
เดี๋ยวไอ้สัตว์มันออกเสียงว่าตัสโอ้โหมึงเรียกซะเป็นแต๋วแตกเลยไอ้เจมโอเคงั้นเอาใหม่
ตัวข้ามีนามว่าอัศวินแองเจิล007 เรื่องของข้าน่ะเหรอ มันมีอัศวินเคี้ยตัวหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนมันไม่เหมือนเดิมเมื่อกี้เปิดมาตอนแรกมันไม่หยาบนะครับ
เอาใหม่ตกลงจะได้เล่นสักทีไหมเนี่ยเกมใจเย็นๆนะ
ข้ามีนามว่าอัศวินแองเจิล007พ่อมึงตายเหรอเอาสั้นๆไปจบ
Invictus ศึกอัศวิน
อันหลังนี่กูเติมเองนะไม่เกี่ยว
เป็นเวลาเกือบ 20 ปีที่ข้าสะสม skill เหล่านี้บัดนี้มันถึงเวลาแล้วที่ข้าจะล้างแค้นแต่ก่อนอื่นข้าต้องไปต่อสู้กับคนอื่นก่อนเพื่อดูว่า
ข้าเจ๋งจริงหรือเปล่านี่คนสมัยก่อนเขารู้จักคำว่าเจ๋งด้วยเนี่ย
เฮ้ยมึงอะได้ข่าวว่าเก๋าเหรอกระจอกเอ้ยข้ารู้ว่าเจ้าจะออกอาวุธตอนไหนมาเลย ข้าขอโทษข้าประมาทนี่ จะเอาอีกบ่เหรอ
ห่วย
งามึงเอ้ยนี่โอ้โหโดนฟันฮะ
โอ้เอาสองดอกใจเย็นใจเย็นนี่โอ้ยฟันไม่โดน โอ้มันฟันกลับโอ้ใจเย็นใจเย็นพี่
ใจเย็นเอ้ยไม่ได้นี่ข้าเรียนมา
มาด้วยนี่มึงเจอนี่ไม้ตายคมแฝกนี่ไม่ใช่
ก็มาดิครับก็มาดิมาเลยเอาฟันเหรอเอาโอ้เอากูตาย มาตัดสินกัน ไม่ไหวแล้วเครียดนี่ โดนใช้ไปกวาดบ้าน
ไม่ใช่
กูเอามันเล่นก่อนฮะ อะไรนี่นี่ฟับฟับฟัน นี่ฟับนี่ มากูสูละนี่มึงเป็นจังไหนทีบยอดหน้าบักฮามึงฟับปุ๊บ
เดี๋ยวก่อนนะสมัยนั้นเขาพูดภาษาอีสานนะ
มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอย่าถามเยอะโอ้โหโดนอีกกู กำลังใช้สมาธิอยู่ใจเย็น โดนทีบอีก ไม่นะข้าจะแพ้ไม่ได้อ่ะ ข้าได้เรียนรู้ว่าเราต้องใช้อาวุธที่ใหญ่ขึ้นถ้าหากว่าอาวุธแรกเราสู้อาวุธเขาไม่ได้ใหญ่ย่อมได้เปรียบกูใช้ขวานแม่งเลยใหญ่พอไหมฟันตีหัวมึงแบะแน่มา มึงเข้ามา มาเลย
โอ้โหขวานมันช้าครับคุณผู้ชมโดนฟันอีกโอ้โหใจเย็น
ไม่ไหวแล้วนะเว้ยให้กู
ต่อโต้มึงกลับหน่อยโอ้โห เอาเข้าไปกูได้ทำอะไรไหมเนี่ย กูได้ทำอะไรไหมนี่แม่งฟัน
โอ้โห
เอากูตายอีกยกแรก ไม่เป็นไรเรายังมียกที่สอง มาโอ้โหมันฟันก่อนคืออาวุธใหญ่มันช้าฮะแต่ผมว่ามันต้องแลกมาด้วยความหนักง่วงกูว่าแล้วไง มาดิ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 ฟัน ว้ายฟันเราโดนด้วยว่ะนึกว่าฟันไม่โดนตอนแรกนี่อุ๊บนี่ไงเป็นไงเป็นไง อย่าดูถูกของใหญ่พี่บอกแล้วของใหญ่มีดีเสมอจำไว้ไอ้น้องโดน มาเร็วมาเร็วมาเร็วโชว์ได้ลูก โอ้ยมันหลบได้มันหลบได้ เหมือนกูเดินเข้าไปให้เขาฟันนี่กระทุ้งกระทุ้งท้องกระทุ้งท้องไม่ฟันเป็นไง เป็นไงกันไว้ก่อน โอ้โหมาเป็นชุดโอ้โหเอาละกูว่ากูรู้ชะตากรรมแล้วนี่ เอาดิเอาดิมาดิมาดิมาดิ จริงเนี่ยกูเล่นเก่งเว้ยตอนกูเล่นไปเนี่ยไม่ได้อัดเนี่ยกูชนะนะเพราะกูมาอัดแม่งแพ้ยับโอเคพูดถึงเกม Invictus เนี่ยเป็นเกมระดับ Triple A ครับภาพสวยสมจริงนะครับเป็นเกม Real Time Fighting RPG ใครที่ชอบแนวนี้เนี่ยผมแนะนำเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับช่วงนี้เขามีกิจกรรม login ได้รับไอเทมด้วยนะฮะก็เข้าไปดาวน์โหลดเล่นกันได้นะฮะเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ